ไม่ขายเนาะนี่ขายเพื่อนๆขายทั้งกระถาง80อย่ามาขอแบ่ง40นะมากี่กระถางถามก่อน
สองนี่นะ
2นี่เพื่อนๆ เทพนิมิต สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ติดตามช่อง YouTube มือใหม่ลุยสวนนะครับวันนี้ก็ ตลาดนัดนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนไปดูต้นไม้นะครับที่ เขาเอามาขายนะครับเปิดท้าย รถกระบะนะครับขายต้นไม้นะครับวันนี้ก็วันที่26นะครับ นี่ครับนี่ก็เป็นสถานีรถไฟครับรถไฟจอดพอดีครับเพื่อนๆดูรถไฟก่อนนะครับนี่ ใครที่ อยากลงมาซื้อเองก็มาเลยนะครับเดี๋ยวเราไปเลยครับโน่นร้านอยู่ข้างหน้า ไปดูแม่ค้าก่อนได้ต้นไม้อะไรมาอีกวันนี้ เดี๋ยวครับ นะครับผมลงจากรถแป๊บหนึ่งครับ โอ้หนูแม่ค้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มากี่โมงครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
มาตั้งแต่
มาแต่กี่โมง
6 โมงกว่า
6 โมงเย็นใช่ไหม
6 โมงเช้า
6 โมงเช้าเพื่อนๆมาแต่6 โมงเช้า ร้อนไหมวันนี้
โอ้ร้อนมากจะเก็บแล้วเนี่ยเงียบ
เพิ่ง9 โมงเอง
เงียบ สงสารดอกไม้
สงสารดอกไม้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวถาม
สงสาร
แม่ค้ายืนตรงนั้นแหละเดี๋ยวผมถามแม่ค้าค่อยตอบผมนะว่ากี่บาทกี่บาท อันนี้กี่บาทแม่ค้า
150จ้ะ
150 บาท ชื่อต้นอะไรแม่ค้า
รู้จัก
รู้จักไหม
แต่รู้จักแต่
รู้จักไอ้ริบบิ้นชาลีอย่างเดียว
ชาลี
อ๋อแม่ค้าเอามารวมกันใช่ไหม
จ้า
เออมันก็สวยไปอีกแบบนะครับ150 บาทมี2กระถางนะครับนี่แหละครับ
อันนี้เป็นสิจ้ะ
80 บาทรู้จักไหมชื่อ ไม่รู้จัก80 บาทนี่ล่ะ
อันนี้อะไรด่างนะ
อะไรด่าง
พุดด่าง
เล็บครุฑด่างกี่บาท
60จ้า
60 บาท60 บาทเพื่อนๆนี่ล่ะ
อันนี้ไม่รู้จักเหมือนกัน
กี่บาท
80
80ไม่รู้จักแล้วนี่ล่ะ
อันนี้60
60รู้จักไหม
อะไรนะ
เนี่ย
กระบองเพชร
กระบองเพชร60 บาทเพื่อนๆเนี่ยนี่อันนี้ผีเสื้อราตรีกี่บาท
100จ้ะ
100 บาทนี่ สวยงามมากนี่แหละครับ
อันนี้80จ้ะ
80นี่ล่ะ
อันนี้20อันนี้ก็ 20จ้า
20 อันนี้20 บาท โอ้ยิ่งมี20 บาทด้วยถูกสุดน่าจะเป็น20 บาทนะครับ มันร้อนเนาะวันนี้แม่ค้า นี่อันนี้ก็
อันนี้50
50 3 ต้น4 ต้น นี่แหละครับ
อันนี้80
อันนี้80 บาท นี่ล่ะ
อันนี้60
60นี่ล่ะคืออะไรเนี่ย
อันนี้80อันนี้
มันชื่ออะไรรู้จักไหม
ขอดซับ ขอด
ขอดซับ60 บาท
80
80เพื่อนๆนี่ เป็นไม้มงคลแน่นอนเลยเนาะ นั่งไอ้นี่อะไรนะสนีจันอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ อะไรนะ
ผัดโบก
จ้า
ผัดโบกกี่บาท
80
80 บาท นี่ครับผัดโบกนึกว่าสนีจันเขียวเพื่อนๆนี่ล่ะกวักเขาเรียกอะไร
ต้น
กวักอะไร
วักใบโพ
กวักไอโพ
วักใบโพ อะไรเนาะ
สีมหาโพ
จ้ะจ้ะ
กวักสีมหาโพเหรอเขาเรียกงี้เหรอ
จ้ะ
กี่บาท
อันนั้น
อันนี้นะ
100
100 บาทแล้วต้นแม่นี่ล่ะ
อันนี้250
250 บาท โอ้ต้นนี้สวยเนาะเอาไปเปลี่ยนกระถางใส่กระถางอันใหญ่เนาะครับเนาะ
สวย
นี่250นี่เพื่อนๆมาต้นนี้
นี่ไม่รู้จักอ่ะเนี่ย
เอาอันเนี้ย
อันนั้น80
80รู้จักไหม
ไม่รู้จัก
80 บาท นี่ล่ะ คล้าอะไรเนี่ย
ลืมชื่ออะไรนางอะไรพญาอะไรนะ
อ๋อลืมชื่อแล้วแต่รู้ราคาไหม กี่บาท
80จ้ะ
80นั่นนี่ล่ะ
อันนี้80
80 บาทบอลกระดาษดำล่ะ
อันนี้100
โอ้100เพื่อนๆมีกระถางเดียวเองนี่
สองสองมีสอง
อ๋อมีสองนี่100เหมือนกัน
ปูโซเฝ้าซับ
100เหมือนกัน เลมอนลาม
เลมอนลาม
กี่บาท
80ค่ะ
80นี่เพื่อน80มี3 4นี่แหละครับ
นั้น150ค่ะ
โอ้ยนี่ฟอร์มโกมากเลย150 บาทชื่อรู้จักไหม
กิโล
ฟิโลอะไร
กิโลทอง
ฟิโลทอง นู่นล่ะซองกระถาง
อันนี้ถุงละ50ค่ะ
ถุงละ50 บาท เดี๋ยวก่อนเพื่อนๆมาฝั่งนี้ก่อน ร้อนมากเลยวันนี้
รถ
นี่ล่ะ
ไหน
นี่เขียวอะไรเนี่ย
เกียวหมื่นปี
เขียวหมื่นปีกี่บาท
100
100 บาทนี่ครับเพื่อนๆ แล้วนี่อะไรเนี่ย ต้นอะไรเนี่ย
ไม่รู้ต้นอะไร
ไม่รู้ต้นอะไรขายกี่บาทเนี่ย
ไอ้พุทธมั้ง
ขายกี่บาทครับ มันมีก้านสีดำเนาะ
อันนี้50 จ้ะ
มันมีดอกไหมไอเนี่ย
ไม่มีไม่รู้
มันมีแต่ใบแบบนี้ใช่ไหมครับ50 บาท
จ้ะ
มีกระถางเดียวเหรอ
มัน นี่นะน่าอยู่2ต้น3ต้น
อ๋อนี่อยู่ฝั่งนี้ด้วยเพื่อนๆ50 บาท
จ้ะ
ถุงละ50 บาทนี่ล่ะ
80ค่ะ
80 บาท
มี3กษัตริย์นะ
มี3กษัตริย์80 บาทนี่เพื่อน นี่ล่ะอันนี้สวยงามมากเลย
อันนี้80ค่ะ
โอ้ดินหนักมากแม่ค้าใส่หินหรือเปล่าเนี่ย ใส่หินหรือใส่ดินทำไมมันหนักจัง
จ้า ใส่หิน
ใส่หิน
โอ้ยหนู
โอ้ใส่ดินเพื่อนๆนึกว่าใส่หินมันหนักมากเนี่ย และนี่ล่ะ
เหมือนกันค่ะ 80
ว่าไอ้นี่สวย กี่บาท
80
80 บาทเพื่อนๆนี่
ก็สามกษัตริย์เหมือนกัน
ว่าไอ้นี่สวย ได้สามกษัตริย์
อันนั้นก็สาม
ออมานี ออมานีเป็น
ออกมานี่100
100เป็นกอเลยเพื่อน100 บาท นี่อันนี้สวย อันนี้กี่บาท
80
80ถ้าเขาขอแบ่งซื้อ40ขายไหม ไม่ขายเนาะนี่ขายเพื่อนๆขายทั้งกระถาง80อย่ามาขอแบ่ง40นะแม่ค้าไม่แยกให้นะครับ ขายเป็นทั้งชุดเลย80นี่ล่ะ
80
นี่ก็80นี่ล่ะทำไมมีหลายต้น
80
80นี่ว่านอะไรเนี่ย
ไอ้นั้นอันนั้น
รวยไม่เลิก รวยไม่เลิก
จ้า
กี่บาท
80
80เพื่อนๆนี่เอาไปปลูกใครที่เปิดร้านขายพวกก๋วยเตี๋ยวพวกอะไรครับเอาไปปลูกหน้าร้านนะครับ รวยไม่เลิก วันนี้โกลิมาอะไรครับ
อันนี้
สวยจัง มีต้นแม่ไหม
เพชรน้ำหนึ่งหรืออะไรนี่เนี่ย
มีต้นแม่ไหม
ไม่มีจ้ะ
อ๋อนี่ไป
อันนี้ตัดแบบว่าขาย
ครับไอ้นี่กี่บาทนี่
เกือบหมดแล้ว 80ค่ะ
80นี่เพื่อนๆรู้ ไม่รู้จักชื่อหรอก
หลายเพชรน้ำหนึ่ง
อ๋อเพชรน้ำหนึ่ง80ฤาษีกี่บาทครับ
50ค่ะ
ฤาษีเริ่ม50 บาททุกกระถางนะเพื่อนๆแล้วนี่ล่ะ
อันนั้นอยู่80ค่ะ
อ๋อเป็นอันใหญ่เลย80 บาทนี่ครับทั้งชุดมันเลยฤาษี50
จ้า
บาทนี่ครับ
80 ค่ะ
80
นั่นก็80
อันนี้ ชื่ออะไรนะลืมแล้วแคระ โปยเซียนแคระ
ไว้เรียนเสร็จ
โปยเซียนแคระ80 บาทใช่ไหม
จ้ะ
อันนี้แหละครับ
อันนั้น100 ค่ะ
100 บาทนี่ล่ะ
อันนี้ก็
ชื่ออะไรรู้ไหม
100
100 บาท
ค่ะอันนี้ไม่รู้ชื่อ
ไม่รู้จักชื่อ
นี่ลิ้นมังกร
อันนี้ลิ้นมังกรใช่ไหม
จ้ะ
กี่บาท
80ค่ะ
80เพื่อนๆ นี่ล่ะบอลสบู่
100ค่ะ
เขาเรียกบอลอะไรเนี่ยสบู่เลือด
ดำ
บอลก้านดำ100 บาทมีต้นแม่ไหม
นี่แหละ ก็คือแม่ค้าขี้เกียจเลี้ยงแล้วเอามาขายเลยซื้อตั้งแต่
อ๋อแต่ นี่ครับ
6 เดือนแล้วมั้ง
6 เดือนโตแค่เนี้ย
แต่แค่นี้แหละเลยเอามาขายขี้เกียจเลี้ยง
อ๋อ นี่ครับเพื่อน กี่บาทนะเมื่อกี้
ตั้งแต่100ค่ะ
100 บาทเพื่อนๆนี่
ตั้งแต่โควิดนะ เป็นไรที่
นี่ล่ะนี่ล่ะสกูดัง
จะคู่ดัง80ค่ะ
80มีประมาณ3 ต้นโอ4 ต้น80 บาท นี่
ขึ้นมาใหม่อีก
อ๋อขึ้นมาใหม่อีก วันนี้ คุ้มมากใครอยากได้ก็มาซื้อเลย นี่ล่ะ
อันนั้น100ค่ะ
100ชื่ออะไร
ชื่อเศรษฐีขอนกอดทรัพย์
เศรษฐีขอดทรัพย์
จ้ะ
เหมือนกันไก่ต้นนั้นไหม
ไม่เหมือนอันนี้ขอด
อ๋อนี่คอด
ทรัพย์อันนั้นกอดทรัพย์
นี่แหละครับว่านอะไรเนี่ย
อันนี้รวยไม่เลิก โอ้รวยล้นฟ้า
เป็น เหมือนหัวหอมเลยเนาะ
จ้ารวยล้นฟ้า
รวยล้นฟ้า กี่บาท
อันนั้น60ค่ะ
60 บาทเพื่อนๆนี่อันนี้มีกระถางเดียวมีกระถางเดียวเนาะ
จ้า
60
ขายแล้ว
นี่ล่ะ
อันนั้นทางช้างเผือก
ทางช้างเผือกกี่บาท
นั้น100ค่ะ
100 บาท เพื่อนรถไฟมาแล้วเพื่อนๆนู่นรถไฟไปกำลังไปที่ รถไฟไปไหนเนี่ย
ไปสุรินทร์ค่ะ
ไปสุรินทร์ครับนี่ครับ
ไป อุบล
ไปสุรินทร์อุบลฝั่งนี้ไปบุรีรัมย์ครับเดี๋ยวให้ดูรถไฟก่อน เพราะมันเสียงดังครับจะได้ถ่ายคลิปต่อ นี่ครับมารถไฟไปแล้วเรามาดูต้นไม้กันต่อครับเพื่อนๆนี่ละกี่บาท
60ค่ะ
ฮะ60 บาทนี่ครับ นกกระทา60นี่แหละครับ
อันนี้ก็6
60บอนสีอันนี้ล่ะไอ้กอยใหญ่เนี่ย
อันนั้น 105ค่ะ
150 บาท เพื่อนอันนี้150 บาท นี่ ไว้นี่คุ้มเลยเนาะ
คุ้มเลยค่ะ
เนี่ยตัวเนี้ย แม่ค้ามายกใช้พลังงานหน่อยแม่ค้าอย่ายืนอยู่เฉยๆ ช่วยกันทำหากินหน่อยมานี่100เท่าไหร่นะ
ทำงานหน่อย 150 ค่ะ
นี่ ให้ดูความสวยก่อนครับที่ให้แม่ค้ามายกไม่ใช่อะไรหรอกครับเพื่อนๆจะได้เห็นความ คือมันเยอะมากเนาะแม่ค้าเนาะนี่
จ้ะ
ไอตัวนี้มีกระถางเดียว
ความใหญ่ๆ
นี่ ฟอร์มใหญ่มากคุ้มมาก
อันนี้100
อันนี้100อันนี้ชื่ออะไรรู้จักไหม
อันนี้ก้านดำ
ก้านดำ100นี่อันนี้ก็ฟอร์มใหญ่เหมือนกันอันนี้รู้จักชื่อไหมเนี่ย
อันนี้
กรุงไกเซอร์เดนมาร์ก
ไม่ใช่เดนมาร์กจ้ะ
เดนมาร์กเนี่ยอันเนี้ยคุ้มเพื่อนๆนี่ล่ะ มันอะไรมังกรอะไรเนี่ย
มังกร
กี่บาท
เป็นมังกร100ค่ะ
เกตมังกร 100
มี 2ต้น
นี่ริบบิ้นชาเลีย
เดี๋ยวเป็นชาเด150ค่ะ
150ในหมวกกันน็อกสีน้ำเงินขายไปยัง
อันไหนนะ
ที่ถ่ายวันนั้นอ่ะ ที่เป็นหมวกกันน็อกสีน้ำเงินอ่ะ
หมวกกันน็อกสีน้ำเงินอันไหนเนาะ
ที่มาถ่ายไอ้ครั้งก่อนขายไปยัง
ขายไปแล้วมั้งอันไหน
อ๋อไอ้เนี่ยริบบิ้นชาเลียครับ
เนาะ
มีคนมาซื้อไปยัง
เข้าไปแล้วค่ะ
อ๋อไอ้ที่เราไปมาถ่ายหมวกกันน็อกสีน้ำเงินนะที่ยายแกมานะ ขายไปแล้วอันนี้150ใช่ไหม
150ค่ะ
110 บาทนี่เอาไปแขวนได้เลยเพื่อน
ตัวใหญ่ค่ะนี่ก็ใหญ่เนี่ยอันนี้ยิ่งใหญ่เลย นี่หนาดู
อันนี้กี่บาทที่ถือน่ะ
เหมือนกันค่ะ
เพื่อนๆไอ้ที่แม่ค้าถือน่ะ
นี่เอาไปตั้งเลย
ใหญ่นะครับ ฟอร์มโกมากเลย150 บาทเองนี่เพื่อนๆขยายพันธุ์ง่ายไหมอันนี้นะ บอกหน่อย
ก็ง่ายค่ะ
ง่ายไหม
ค่ะแต่ว่าจะได้ฟอร์มนี้ก็นานเหมือนกัน
กี่เดือนเนี่ย
ประมาณ2 เดือนแล้วนี่
อ๋อนี่แม่ค้าเลี้ยงเองประมาณ2
ค่ะ
เดือนครับ
ค่ะ
ไม่ต้อง มาต่อแม่ค้านะเพื่อนๆกว่าจะโตมันยาก นี่ล่ะ
เลี้ยงง่าย
นี่
กว่าจะได้ฟอร์ม
กี่บาท
อันนั้น150ค่ะ
150
ดูหัวใจแน่
นี่ล่ะ
อันนี้50ค่ะ
50 บาทเพื่อนๆ นี่ล่ะกวักพระพรหม
บอกว่าพรม100ค่ะ
100 บาทเพื่อนๆนี่ไหนบอกว่าไม่ใส่หินไหมคะนี่ไงหิน
เขาบอกไม่อันนี้เขาใส่หินอันนี้เขาบอกว่าเคล็
อ๋อ กันล้ม อ๋อเคล็ดเหรอ
ดก็บอกว่าให้ใส่หินนิดหน่อยแล้วเขาจะนี่นะเขาแตกยอดใหม่อีกแล้ว
อ๋อใส่หินนิดหน่อยข้างบนใช่ไหม
จ้ะ
ใส่แต่ข้างบนมันเป็นเคล็ดให้เขาแตกยอดใช่ไหม
มันเป็นเคล็ดที่จริงก็ให้ใส่แค่2-3แม่ค้าใส่เยอะ
อ๋อแม่ค้าใส่เยอะ นี่ล่ะพลูระเบิดพลูปีกนกใช่ไหม
นั้น80ค่ะ
80 บาท แล้วว่านอะไรแม่ค้านี่
ไหนคะ
เนี่ย ขายไหมเนี่ย
กระถาง150ค่ะ
150 บาท ชื่ออะไรรู้จักไหมเนี่ย
วัดดอกทอง
ว่านอะไรนะ
<laughs> วัดดอกทอง
ดอกทองว่านดอกทองดอกเขาเป็นสีทองเหรอถึงเรียกดอกทองอ่ะ
ก็คล้ายๆมันเป็นสีขาวๆทองๆอะไรงั้น
อ๋อคล้ายๆกันเพื่อนๆอ๋อเป็นสีขาวๆแต่เขาชื่อว่านดอกทอง
ไม่มีเหรอจะมีอยู่นะบางฝั่ง
150ใช่ไหม
150ค่ะฟอร์มใหญ่ๆเลย
โอ้ฟอร์มใหญ่มากแม่ค้ายกไหวไหม ยกไหวไหม
ไหวเดี๋ยวจะให้ดูดอก ว่าจะมีอยู่ไหม
ไหน จะมีงูไหม ไม่มีงูเหรอเนาะ
ดอกไม่มีแล้ว
อ๋อ แม่ค้าเคยเห็นดอกมันใช่ไหมเป็นสีขาวใช่ไหมนี่150 บาท ฟอร์มใหญ่มาก ใหญ่จริงๆครับ
นี่ก็ 150
คุ้ม อันนี้นี่อันนี้สวยงามมาก
150ค่ะ
ชื่ออะไร
เทพนิมิต
เทพนิมิต
จ้า 150
โอ้นี่เขากำลังตามหาอยู่ ถูกจังแม่ค้า มาเอามาข้างนอกก่อน
มีอยู่2กระถาง
แม่ค้าเอามากี่กระถางถามก่อน
2นี่นะ
สองนี่เพื่อนๆ เทพนิมิต150 บาท
เอาไปเปลี่ยนกระถางใหญ่ได้เลย
นี่ครับ สวยงามมากเลยเพื่อนๆนี่ อันนี้ล่ะ
เหมือนกัน
เหมือนกันนี่ครับเพราะว่าถ่ายคลิปไปวันนี้มีคน ให้แพ็คส่งให้แน่นอนเลย ใครจะแพ็คได้เนาะแม่ค้าเนาะต้นใหญ่ขนาดนี้ นี่ครับสะดวกมาซื้อนะตลาด
ก็มาเอาก็มาซื้อเอง <laughs> มาเอาเอง
เดี๋ยวผม จะทิ้งเบอร์แม่ค้าไว้ให้เผื่อใครอยู่แถวบุรีรัมย์สุรินทร์โทรมาแล้วก็นัด แม่ค้าให้ส่งให้อยากได้ต้นใดที่เราถ่ายไปวันนี้เนาะแม่ค้าเนาะ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะ แม่ค้าสะดวกรับไหม
มาทำไม่ค่อยเท่าไหร่
อ๋อแม่ค้าไม่ค่อยสะดวกรับ มาซื้อเองนะที่ นี่ครับตลาดนัดแม่ค้าจะมาขายทุกวันเนาะตลาดนัดเนาะครับ
ค่ะ
นี่เทพนิมิต150 บาทเอง
มาขายทุกตลาดนัดไม่ใช่ทุกวัน
อ๋อมาขายทุกตลาดนัดนี่ครับ150 บาทสวยงามมาก นี่ครับ หมดยังของเรา นี่ครับว่าอันนี้แปลกจังนี่สองต้นนี้ เอาต้นนี้ก่อน
ผู้ลงยาอันนั้น อะไรนะ
อันนี้บอนดำสตูล
จ้า
กี่บาท
อันนี้80ค่ะ
80ของผม 3-4 ต้นตายหมดเลย
ตายเหมือนกัน
มันโดนน้ำแน่นอนเลยเนาะ
จ้ะ ก็ไม่ให้เปียกเยอะ
ตายหมดเลยเพื่อนๆที่บ้านผมน่ะ
ยังไม่เป็นก็ตาย
3-4 ต้นน่ะที่ทำคลิปไปอ่ะ
เอาใจยาก
เน่าหมดเลยเนาะมันเน่าหมดเลยเนาะ อันนี้ละกี่บาท
นั้น50ค่ะ
50 บาทผมไม่กล้าซื้อไปหรอกเดี๋ยวมันตายอีก <laughs> อันนี้ล่ะ
ก็อย่ารดน้ำมาก
ภูอะไร
ผู้ลงยา
สวยจังกี่บาท
200
ภูลงยา200เพื่อนๆนี่
เพราะตอนซื้อมา3ใบ150นะ
3ใบ150อันนี้200นี่เป็นฟอร์มกอได้เลย นี่ล่ะ
อันนี้
พลูอะไร โอ้ไม่ใช่พลู คิดได้ยังไหมคะ แต่มันสวยมากเนาะนี่มันใบมันเพื่อนๆ
เมื่อกี้เรายังพูดบอกลูกค้าอยู่เลย
นี่ครับ อันนี้สวยมันเป็นลายของเขาครับ
ไม่ใช่
นี่ครับ เดี๋ยวรอแม่ค้านึกไว้ก่อนชั่วโมงหนึ่งจะนึกได้ไหมแม่ค้า นึกไม่ได้เนาะเดี๋ยวผ่านไปก่อนเอาราคาเลย
อันนี้150
150 บาทนี่ ชื่ออะไรไม่รู้แม่ค้าบอกเมื่อกี้
กนก ผู้กนกลายกนกผู้ลายกนก
นกลายไทย สะดึงไหม
อ๋อกนกลายไทย
จ้ะ จ้ะ
กนกลายไทย150 บาทใช่ไหม
จ้า
สงัดเกนใส่เองเก็บตัวมันกี่เฮ้ย
อ๋อนี่เพื่อนๆ สวยงามมาก